สวัสดีค่ะ เณรียิปซีพยากรณ์ค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับคำทำนายประจำสัปดาห์นะคะ โดยคำทำนายชุดนี้นะคะ จะเป็นคำทำนายประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม ถึง ยี่สิบสาม สิงหาคมค่ะ เป็นคำทำนายของคนที่เกิดในวันศุกร์ เรามาเริ่มคำทำนายกันเลยดีกว่านะคะ ขออนุญาตจับไพ่แทนค่ะ แล้วก็ขอให้กุศลแห่งความดีงามนำทางเราได้พบกันที่สำคัญนะคะ ขอให้คำพยากรณ์ชุดนี้เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยค่ะ เราจะหยิบไพ่ห้าใบนะคะ สี่เหรียญค่ะ เจ็ดเหรียญค่ะ Queen of Pentacles เอ่อ โทษค่ะ King of Pentacles นะคะ ราชาอุ้มเหรียญ เจ็ดไม้เท้าค่ะ Tower ค่ะ โอเค สัปดาห์นี้นะคะ ชาววันศุกร์ สิ่งแรกที่ให้ไปทำเลยก็คือไปทำบุญลงศพหน่อย นี่ขึ้นมาขนาบข้าง คุณยังไม่พ้นเรื่องเกี่ยวกับดวงเกี่ยวกับเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ หรือว่าอะไรที่มันเกิดแบบภาวะฉุกเฉิน ฟกช้ำดำเขียว อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ นั้นถ้าเกิดคุณไปปรับดวงตรงนี้ได้ก็จะก็จะช่วยประหยัดเรื่องเรื่องค่ารักษาอาการเจ็บป่วย หรือว่าไม่ต้องเสียเงินนะคะ ในสัปดาห์นี้นะ คุณงานคุณจะยังหนัก แต่เป็นงานที่ทำแล้วได้เงินนะ คือต่อยอดได้ อันนี้ อันนี้สนับสนุนก็ระมัดระวังการทำงานจนเหนื่อย จนล้า จนแบบรู้สึกแบบ เอ่อ แย่แล้วอะ ถ้าเกิดอย่างนั้นต้องพักผ่อนนะคะ แล้วก็ต้องดูแลตัวเอง ในสัปดาห์นี้นะ คุณ <laughs> มีความรับผิดชอบเยอะมาก หลายๆเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการก็ เอ่อ หาเวลาพักผ่อนให้กับตัวเองนะคะ แต่ว่า เอ่อ ในสัปดาห์นี้เนี่ยจะบอกอย่างหนึ่งว่าคนค้าขายนะ คนที่ทำยอด คนที่ทำเป้า คนที่แบบ เอ่อ ต้อง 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 ต้องเร่งยอดเงิน ไปทำบุญลงศพ ไปต่อ ต่อดวงตรงนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวจะดี จะดีเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องเกี่ยวกับการปิดยอด หรือจะดีเกี่ยวกับเรื่องของการต่อยอดการเงินนะคะ ในสัปดาห์นี้นะ เอ่อ คุณอาจจะต้องลุยมากกว่าสัปดาห์อื่นๆ แต่ว่ามันจะประสบความสำเร็จแล้วมันจะได้ ได้ผลดีกว่าที่คุณคิดไว้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ถ้าดูจากตัวดวงในสัปดาห์นี้เนี่ย เอ่อ คุณมีไพ่ของการลงทุน หรือมีการไพ่ของการอยากจะเริ่มต้นทำกิจการอะไรใหม่ๆที่ต่อยอดการเงิน สัปดาห์นี้ขอให้แนะนำว่าเป็นการศึกษาเรียนรู้ แล้วก็หาข้อมูลเพิ่มเติมก่อน อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง เอ่อ คิด ที่อยากจะลงทุนใดๆ เพราะว่าตัวดวงยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ Tower ยังอยู่ในอิทธิพลดวง ก็ระมัดระวังเรื่องการสูญเสียเงินแบบปัจจุบันทันด่วนแล้วก็ทันหัน เอ่อ King of Pentacles นะคะ สำหรับแม่หมอนะ จะเปรียบเทียบเป็น เทวดาองค์หนึ่งก็คือพระศิวะนะคะ ในสัปดาห์นี้ชาววันศุกร์ท่านใดที่นับถือท่านหรือว่าบูชาท่านอยู่แล้วในสัปดาห์นี้นะ ขอให้ไปขอพรท่านซะ เป็นไปได้ก็คือบูชาไฟ บูชาไฟเป็นยังไงก็คือถวายไฟก็คือจุดตะจุดตะเกียงจุดประทีปหรือจุดธูปจุดจุดเทียนอ่ะไหว้แล้วก็บูชาแล้วก็ขอพร สิ่งที่จะช่วยได้หรือว่าสิ่งที่จะเป็นตัวที่จะปรับดวงชะตาของคุณเนี่ยอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของ อุปสรรคและปัญหาที่มันมีอยู่รายล้อมจากคนรอบข้างที่มันจะทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจและทุกข์ใจ อันนี้จะช่วยได้ สอง หลีกเลี่ยงการทะเลาะเบาะแว้งกับคนโดยเฉพาะผู้ใหญ่กว่าหรือคนที่มีอำนาจมากกว่า สาม คือจะต่อยอดเรื่องการเงินนะอันถึงแม้ว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยจะยังไม่ได้เห็นการเกิดผลเรื่องเงินสักเท่าไหร่นะแต่ว่าอย่างน้อยคือ ลดการสูญเสียไหมอ่าลดการสูญเสียเงิน <laughs> อ่าอันนี้จะช่วยได้นะคะเดี๋ยวไว้จะทำคลิปเอ่อของการบูชาพระศิวะออกมาให้นะแต่ว่าแบบเอ่ออาจจะยังไม่ใช่เร็วๆนี้เพราะว่าช่วงนี้เป็นสัปดาห์แห่งการพา ไปโรงพยาบาลนะคะเพราะว่าเอ่อมีหลายภารกิจมากในชีวิตส่วนตัวเนาะก็เดี๋ยวไว้ทำให้นะคะก็สำหรับชาววันศุกร์เนาะอ่าท่านใดที่ เอ่ออยู่ใกล้หรือสามารถทำบุญลงศพได้หรือทำอะไรได้ก็ให้ระมัดระวังแล้วก็ในช่วงนี้ดวงคุณมีเกณฑ์ฟกช้ำดำเขียวเนาะก็ดูแลตัวเองดีๆละกันค่ะก็ฝากไว้เนาะแล้วก็ท่านใดที่ดูผ่าน YouTube นะคะก็รบกวนกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยค่ะแล้วก็ฝากกดแชร์เป็นวิทยาทานสำหรับท่านใดที่ดูผ่านเพจเณรียิปซีพยากรณ์นะคะรบกวนกดไลค์กดติดตามแล้วก็ กดแชร์เป็นวิทยาทานด้วยท่านใดต้องการรับคำทำนายเป็นการส่วนตัวเดี๋ยวจะทิ้งข้อความทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านล่างนะคะแล้วพบกันค่ะเช้าวันศุกร์สวัสดีค่ะ